สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับเพจหายปวดได้ไม่ต้องใช้ยาบายหมอซันครับวันนี้นะครับผมเอ่อเป็นไลฟ์ครั้งที่หกสิบสามแล้วนะครับหัวข้อ <laughs> หัวข้อคือหยุดรังเกียจความปวด เพราะคุณน่ะโชคดีแล้วครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ของคนอื่นวันนี้ผมก็มาในหัวข้อที่อาจจะดู ตึงๆนิดๆนะครับแต่ว่าอยากทุกคนได้รับ ข้อคิดหรือได้ไอเดียอะไรดีๆกลับไปเช่นเคยครับเพราะวันนี้ก็เป็นอาทิตย์เนาะปกติจะมาประมาณทุ่มนึงครับพอดีวันนี้นะครับผมก็ยัดอารมณ์บทระหว่างรอทุกคนที่เข้ามานะครับสวัสดีครับแม่แว่นครับสวัสดีครับระหว่างรอทุกคนที่เข้ามานะครับก็คือตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ สวนสาธารณะแห่งหนึ่งในประเทศไทยในกรุงเทพมหานครนะครับก็คืออยากจะเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ผมก็มาอัดคลิปดีๆให้ทุกฝากทุกคนแล้วล่ะครับก็วันนี้ก็เลยไหนๆก็ไหนๆละก็ขออนุญาตไลฟ์รายการนะครับโดยวันนี้มาในหัวข้อว่าหยุดรังเกียจความปวดครับ เพราะคุณ โชคดีมากแล้วครับนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเชิญเพื่อนๆนะครับเข้ามากันเยอะๆนะครับก็วันนี้รับรองครับไลฟ์นี้มาสั้นๆไม่นานมากนะครับมากันสั้นๆเบาๆขำๆ อาจจะเรื่องอาจจะไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะครับอาจจะแบบก็คือวันนี้วันนี้หมอซันจะมาให้แง่คิดอะไรเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเปิดไฟนิดนึงนะฮะ โอเคเปิดไฟละโอเคเมื่อกี้มืดมืดมืดเปิดไฟนิดนึงนะครับอ่าโอเคทุกคนเห็นผมใช่ไหมครับ ภาพภาพบรรยากาศนี้สวยไหมฮะ ก็ถ้าใครชอบภาพบรรยากาศข้างหลังผมก็กดหัวใจมารัวๆนะกดหัวใจมารัวๆนิดนึงนะครับมีคนมีคนตีแบดด้วยนะฮะวันนี้มาอากาศสบายๆครับผมเข้าใจว่าวันนี้ทุกคนก็อาจจะประมาณว่าไปเที่ยวพักผ่อนอยู่นะครับวันนี้ผมก็ มาอัดคลิปดีๆให้ทุกคนฟังเช่นเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเดี๋ยวแบบแหมก็ไลฟ์กันเยอะที่บ้านก็อาจจะเบื่อๆวันนี้มาไลฟ์กันนอกสถานที่บ้างนะครับสวัสดีครับคุณพี่เจมส์ครับสวัสดีคุณศรีรักษ์สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับโอเคเราไปกันเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลาขอบคุณสำหรับหัวใจให้กับพื้นที่ที่ผมมาขอพื้นที่เขา เวลาเราไปไหนเราต้องขอบคุณนะกับของพื้นที่ที่ที่เรามาอาศัยเขานะครับ ช่วงนี้ครับ หลังจากที่ผมได้ไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องของอาการเคล็ดลับดับปวดได้ไม่ต้องใช้ยาไปแล้วก็เรื่องของไมเกรนนะครับ ผม ตอบคำถาม inbox เยอะมาก คือเยอะมันถามกันมาเยอะมากเพราะฉะนั้นรบกวนด้วยทุกคนนะครับช่วยถามกันมาในไลฟ์เลยใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสุขภาพคุณถามมาแล้วผมจะได้ตอบทุกคนจะได้คนอื่นจะได้รู้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกปกติผมจะตอบเฉพาะคนไข้ผมที่มาฝังเข็มกับผมเป็นประจำ priority แล้วแต่ว่ามีทีมมันมันเยอะมากจริงๆเยอะจนแบบไม่รู้จะตอบไหมแล้วบางคนคือผมตรวจร่างกายไม่ได้ผมไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับอันนี้อยากสวัสดีคุณเปมิกาครับสวัสดีครับนะครับก็เลยถ้าใครมีคำถามอะไรคุณถามมาตรงนี้เลยนะครับและทุกคนมีความปวดหมดครับไม่ว่าคุณจะปวดไมเกรนปวดศีรษะปวดประจำเดือนนะครับคำถามเลยยาประจำเดือนดีไหมยาไมเกรนอะไรดียาปวดท้องล่าสุดเรามีมีการปวดท้องคือคือบางทีเนี่ย คือผมก็ไม่สามารถจะจะตอบได้ในในตอนนั้นเออใช่ไหมเปมิกาคุณบิ๊กมาม่าหรือเปล่าหน้าคุ้นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ผมก็เลยว่า แล้วทุกคนก็จะ complain เกี่ยวกับความปวดของตัวเอง ผมเข้าใจครับ เพราะผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่ สวัสดีครับพี่เจด้าครับสวัสดีครับใช่ครับวันนี้ออกนอกสถานที่ครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีอาการปวดครับก็คือผมก็จะมีการปวดโรคกระเพาะเดี๋ยวทุกคนรู้อยู่เป็นแบบกรดไหลย้อนใช่ไหมครับ เวลาผมปวดผมก็ไม่สบายใจก็เป็นทุกข์ครับ ผมจึงมั่นใจว่าทุกคนมีปัญหาเรื่องความปวดหมดครับ ทุกคนมีปัญหาเรื่องความปวด แต่ผมไม่อยากไม่อยากจะรู้สึกว่าให้คุณรู้สึกจมปักกับความปวดของคุณ อย่างที่ผมบอกว่าอะไรคำที่แล้วผมบอกไปแล้วเคล็ดลับแต่ปวดได้ไม่ต้องใช้ยามีอะไรบ้างถ้าใครที่ได้เข้าฟังไลฟ์สดตอนนั้นคือที่ผิดพลาดไปนะฮะผมก็ทวนเบาๆแล้วกันนะฮะอันที่หนึ่งนะครับคุณต้องรู้ว่ายามันมีผลดีหรือผลเสียอย่างไรถูกไหม ผมก็ได้บอกไปแล้วว่ายาจริงผลตับไตกระเพาะปัญหาหลักๆของมันถ้าคุณกินยาถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณชอบไปจัดการความปวด นะครับอันที่สองนะครับก็คือคุณต้องรู้ว่าสาเหตุที่คุณมีการปวดมันจากอะไรเพราะทุกความปวดมันมีสาเหตุท่านหลายๆนั้นใครได้ฟังผมจะพูดถึงว่าทุกสมุทัยนิโรธมรรคถูกไหมครับทุกความทุกข์มันมีสาเหตุคือนิโรธผมก็ได้บอกไปแล้วนี่คืออาไอของพระพุทธเจ้านะครับ นะครับพอจะเข้าใจไอเดียเนาะนะครับแล้วข้อที่สามผมก็บอกว่ามันมีวิธีอื่นๆที่นอกเหนือจากความปวดของคุณที่คุณจะไปจัดการได้ไม่ว่าจะเป็นนวดกดจุดกายภาพบำบัดโยคะหรือแม้กระทั่งการฝังเข็มของผมเองก็แล้วแต่ มันมีวิธีอื่นที่คุณไม่ต้องใช้ยาก็ได้ อ่ะขออนุญาตสรุปสั้นๆของคราวที่แล้วนะครับใครชอบก็หัวใจมารัวๆครับขอหัวใจมารัวขออนุญาตทักทายนิดนึงครับ สวัสดีคุณภูปานีนะครับสวัสดีคุณหนิงครับ เอ่อพี่จะได้แบบหมอปวดเมนเหรอไม่ได้ปวดเมนนะฮะไม่ได้ปวดเมนนะครับผมยกตัวอย่างครับคุณส้มโอสวัสดีครับสวัสดีครับ มาเองค่ะคุณหมอออกขึ้นไปมาโอเคครับ เป็นมิกาสวยมากครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าไปกันต่อนะครับนะครับนะครับ นั่นแหละครับ ผมรู้สึกว่าทุกคนโฟกัสกับความปวดตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าคำถามมาแบบถล่มทลายวันละแบบคือตอบไม่ทันอะตอบไม่ทันคือผมเองก็แบบเนาะต้องแบบต้องดูคนคนคนไข้ที่ดมยาประจำและฝังเข็มคือต้องขอก่อนอื่นต้องขออภัยคืออาจจะไม่ได้ตอบได้ปัจจุบันทันทีได้หมดทุกๆคนนะครับเป็นต้องบอกกันก่อนนะครับ แต่สิ่งที่วันนี้ผมจะมาสื่อก็คือว่าจริงๆแล้วให้คุณ หยุดรังเกียจความปวดคุณให้คุณอย่าไปสนใจความปวดของคุณ เพราะอะไรครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างคนไข้ที่ผมเพิ่งเจอมาเลยครับ เพิ่งเจอมาแบบสดๆร้อนๆเมื่อสองวันก่อนตอนนี้ผมทำอ่าที่ผมดมดมยาอยู่เนาะนะครับคนไข้คนนี้ครับคุณหมอเขาเซตมาทำผ่าตัด <coughs> ผ่าตัดเปิดช่องอกอย่างที่คนรู้นะผมเป็นหมอฝังเข็มด้วยเป็นหมอดมยาสลบด้วยผ่าตัดเปิดช่องอกครับแล้วก็เพราะว่าเพราะว่าคนไข้เนี่ยคือมีอาการอ่ะคนไข้เนี่ยเป็นผู้ชายเนาะอายุประมาณสามสิบสี่ปีอาจจะสามสามสี่ปีแล้วคนไข้เนี่ยมีอาการคือเสียงแหบ เขามีการเสียงแหบครับ เสียงแหบคือแบบเสียงมันพูดพูดแล้วแบบเสียงมันแหบๆนะครับไม่ได้มีการเจ็บหน้าอกอะไรเลยไม่ได้มีไอเลยมีแค่เสียงแหบ เป็นมาหนึ่งเดือนครับ คุณนึกภาพนะผู้ชายสามสิบสี่ปีก็อายุแก่กว่าผมนิดหน่อยอะไรเงี้ยหน้าตาก็แบบดีนิดนึงนะฮะหุ่นแบบแมน handsome ก็มาแค่ได้เสียงแหบปรากฏว่าคุณหมอก็ทำการตรวจและเอ็กซเรย์ว่าเจอว่าเหมือนมีก้อนอะไรสักอย่างอยู่ในช่องอก วันนั้นก็เลยเซตมาผ่าตัดแล้วผมก็เป็นคนดมยาสลบ ผมก็ซักประวัติคนไข้ไปว่าเออมีอาการอะไรนี้นั่นโน้นใช่ไหมครับอ่าพอซักประวัติเออคนไข้มีการเสียงแหบมีแค่นี้จริงๆไม่มีอย่างอื่นเลยเบาหวานความดันหัวใจไตตับไม่มีโรคประจำตัวอื่นเลย แล้วคุณหมอก็เซตมาทำผ่าตัดโอเคครับผมก็ดมยาไปแล้วคุณหมอก็เริ่มทำการผ่าตัดไปนะครับสวัสดีครับคุณ คอฟฟี่ เอ๊ะน่าคุ้นมากเลยสวัสดีคุณคุณแพทนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่านะครับ ใครมีคำถามพิมพ์มาเลยนะเดี๋ยวแต่ผมจะไล่ฟีดต่อไปขออนุญาตเล่าเล่าเล่าเหตุผลในการไลฟ์หกสิบสามอันนี้ก่อนนะครับทีนี้ ชอบไหมชอบไหมสวยเนาะสวยเนาะข้างหลังสวยเนาะทีนี้ประเด็นก็คือว่า ผมก็ดมยาสลบไปแล้วคุณหมอก็เริ่มทำการผ่าตัดไป เริ่มทำการผ่าตัดไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ คุณหมออย่าผ่าตัดช่องอกนั้นเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่มากนะคือคุณหมอคือเซตผ่าตัดว่าจะทำผ่าตัดเอาก้อนไอ้ที่ช่องอกเนี่ยเอาออก ก้อนนี้ไม่รู้ก้อนอะไรไม่รู้แต่จะเอาออกใช่ไหมครับแล้วก็เราต้องมีการจัดท่าต้องมีการเตรียมเลือดอะไรคือเป็นใหญ่ใหญ่มากอ่ะใหญ่พอสมควรอ่ะ สุดท้ายไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากที่คุณหมอผ่าตัดลงมีดลงไป คุณหมอหันมาบอกคุณหมอผ่าตัดนะครับคุณหมอผ่าตัดหันมาบอกผมว่า สมมติคนไข้คนนี้ชื่ออะไรดีอ่าชื่อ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 คุณคุณซีแล้วกันนะเขาเรียกว่าบีชื่อคุณซีแล้วกันบอกว่าคุณซีเนี่ย ผ่าไม่ได้ สุดท้ายคือผ่าไม่ได้ครับ เอ้าทำไมเป็นผ่าไม่ได้ล่ะคุณหมอผมก็ถามคุณหมอผ่าตัดไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทำผ่าไม่ได้เพราะบอกว่าก้อนมันใหญ่มากครับ ก้อนมันใหญ่จนไม่สามารถที่จะเอาชิ้นเนื้อออกมาได้ แล้วสิ่งที่เขาพบคืออะไรครับ เขาพบว่าเป็นเป็นก้อนเนื้องอกที่มีการแพร่กระจายบริเวณช่องอกแล้ว เพราะฉะนั้นผ่าไม่ได้เอาก้อนออกไม่ได้ เอาคุณหมอแล้วเขาเป็นอะไรอะครับ ภาษาอังกฤษ มองภาษาแพทย์ช่างนะมันเป็น ซี เอ คือเป็นสุดท้ายผมจะบอกเขาว่าผมจะบอกทุกคนว่าคือคุณซีเนี่ย คุณหมอผ่าตัดบอกว่าเขาเป็นมะเร็งครับ เขาเป็นมะเร็ง และมะเร็งชนิดนี้ครับเป็นมะเร็งที่ คือยังไงดีคือรักษา โดยการผ่าตัดถ้าได้ก็คือเป็นก้อนเล็กๆแต่ถ้าคือนี่คือเขามาเหมือนมันแพร่แล้วมันเต็มอกแล้วต้องไปได้รับยาเคมี ถ้าตอบสนองต่อยาเคมี นะครับตอบสนองต่อยาเคมีได้ดีนะครับโอ้ที่นี่เขาประเทศไทยผมต้อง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 ยืนตรงไหมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตยืนตรงก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะฮะสักครู่นะฮะขออนุญาตยืนตรงก่อนนะ ทุกคนเคารพประธงชาติด้วยกันนะครับขอโทษครับขัดจังหวะเลยทีเดียว ยืนตรงครับยืนตรงยืนตรง อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ยไม่ได้เซตไว้ อันนี้อันนี้ไม่ได้ตั้งใจแต่เขายืนตรงกันหมดไงคือเราก็ไม่ยืนไม่ได้ไง ยืนตรงครับยืนตรงทุกคนยืนตรงครับยืนตรง เดี๋ยวรอเพลงเพลงชาติจบสักครู่นะฮะ เลียวมากบอกเลย โอเคครับเคารพธงชาติแล้วต่อต่อครับ <laughs> เคารพธงชาติแล้วเรามาต่อกันนะนะเมื่อกี้เหมือนมีคนหัวเราะมาด้วยนะมีคนหัวเราะถ้าใครที่เมื่อกี้ยืนตรงแล้วผมขอหัวเราะมารัวๆครับขอหัวเราะมารัวๆทีนี้ครับผมจะบอกงี้ครับ ซีเรียสแล้วเข้าโหมดซีเรียสเข้าโหมดซีเรียสคืองี้ครับทีนี้ ผมก็เลยคุยกับคุณหมอว่าแล้วจะรักษายังไงหมอผ่าตัดบอกว่ามันก็ต้องรับยาเคมีแต่โดยส่วนใหญ่ ไอ้ก้อนเนื้อนี้หรือมะเร็งชนิดเนี่ยคือมันไม่ตอบสนองต่อการรักษาสักเท่าไหร่คือถ้าโชคดีมากๆก็คือคนไข้จะดีขึ้นถ้าโชคไม่ดีคือจะมีอายุอีกได้ประมาณไม่เกินห้าปี คือนึกภาพออกไหมครับ เขาเป็น human handsome แล้วก็มีแค่เสียงแหบ มาโรงพยาบาลอยู่ๆหมอบอกมีก้อนอะไรไม่รู้ที่ท้องและต้องผ่าตัด แล้วสุดท้าย กลายเป็นมะเร็ง ถ้าใครอยากส่งกำลังใจให้กับคุณซีผมขอหัวใจมารัวๆครับขอหัวใจมารัวๆครับขอหัวใจมารัวๆอย่างที่ทุกคนเมื่อกี้หัวเราะกันไปแล้ว <laughs> ขอหัวใจมารัวๆครับ คืออย่างนี้ผมจะสื่อคืออะไรครับ หลายๆคนครับชอบจมปัก กับความรู้สึกปวดของตัวเอง ชอบรู้สึกว่าโอ้ฉันปวดนั่นฉันเป็นคนที่แย่ที่สุดแล้วฉันเป็นคนทรมานที่สุดแล้วฉันต้องปวดประจำเดือนทุกๆเดือนฉันต้องเป็นไมเกรนตลอดเวลา ทำไมฉันต้องมาปวดโรคกระเพาะ ผมอยากจะบอกคุณว่าคุณให้คุณหยุดรังเกียจและคุณเลิกพร่ำบ่นสิ่งที่คุณปวด เพราะมันมีคนที่แย่กว่าคุณอยู่ แต่คุณไม่รู้แต่ผมมาเจอทุกวัน ผมเจออย่างนี้ทุกวันและอันนี้คือแบบโหนี่มันปี๊ดมากเพราะว่าแบบมันหนึ่งเดือนอ่ะคุณนึกภาพมันทุกคนนึกภาพไหมครับมันหนึ่งเดือน สุดท้ายคุณอยู่คุณนึกภาพว่าอยู่ๆมาวันนึงมาโรงพยาบาลหมอบอกเสียงแหบสุดท้ายก็บอกเป็นมะเร็ง เฮ้ย แล้วแล้วยังไงต่อ แล้วเป็นมะเร็งชนิดร้ายแรงด้วยอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นครับ วันนี้ไม่ขอยาวขอสั้นๆกระชับ ผมอยากให้ทุกคนครับ รู้ผมสอนไปแล้วเนาะเคล็ดลับดับปวดคุณรู้สาเหตุของการปวดแล้วคุณก็ไปจัดการคุณไม่ต้องคอมเพลนคุณไม่ต้องบ่นกับมัน เพราะคุณยิ่งให้คุณบ่นกับคุณก็ยิ่งปวดเพราะคุณเหมือนคุณโฟกัสกับความปวดของคุณอะ ผมบอกไปแล้วว่าคุณไม่ทำอื่นคุณไปทำอย่างอื่นก็ได้คุณไปวิ่งเล่นไปออกกำลังกายไปเล่นกีฬาไปดูทีวีอะไรก็ได้เดี๋ยวมันก็จะลืมไปเอง เพราะสิ่งที่คุณเป็นอยู่มันเล็กน้อยมากๆมันเล็กน้อยมากๆกับคนไข้ที่ผมเจอคือคุณซีคนนั้น มันเล็กน้อยมากๆ เข้าใจสิ่งที่ผมจะสื่อไหมครับ ถ้าเข้าใจหัวใจมารู้แล้วพิมพ์เคมาครับ ถ้าเข้าใจหัวใจมารู้แล้วพิมพ์เคมาครับ พี่หมอได้บอกว่าไม่รู้สาเหตุวิ่งเล่นตลอดก็วิ่งเล่นไงฮะพี่หมอนุ้ย วิ่งเล่นวิ่งเล่นเยอะไปนะครับถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อ คุณพิมพ์เคแล้วหัวใจมันแล้ว คุณช่วยสัญญากับผมว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นคนที่โชคร้ายที่สุดคือคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆแล้ว มันอยาก หยุดรังเกียจความรู้สึกของนั้นฮะนึกภาพไหมคุณอย่าหยุดรังเกียจความรู้สึกที่คุณเป็นอยู่คุณอย่าไปอะไรกับเขาเยอะอย่าไปให้พลังงานอย่าไปสนใจกับเขาเยอะให้คุณรู้สาเหตุแล้วคุณก็หลีกเลี่ยงสาเหตุนั้น เคลียร์ไหม นะครับ นั่นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อ วันนี้แบบจะดูหมอทำไมดูหมอซีเรียสจังผมไม่ได้ซีเรียสครับผมแค่อยากจะมาเตือนทุกคนและอยากบอกว่า คุณไม่ใช่เป็นคนที่โชคร้ายที่สุดอ่ะ มันมีคนที่ลำบากกว่าคุณอ่ะ และเช่นกันครับผมจะบอกเลยนะว่าคนที่เป็นมะเร็งไม่ใช่เป็นคนที่ลำบากที่สุด นึกภาพไหม เพราะอะไรครับสมมุติไม่ได้ยกยกตัวอย่างผมเองเลยสมมุติเลยง่ายๆเลย ผมกลับจากสวนสาธารณะนี่กลับบ้านสมมติผมขับรถกลับบ้านขอโทษนะฮะไม่ได้แช่งตัวเองนะแต่พูดจริงว่าเมื่อผมกลับบ้านแล้วผมผมถูกชนรถชน เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหรือบาดเจ็บหนักมาก สมมติเอาง่ายๆคือเสียชีวิตเลย นี่ไงกลายเป็นว่าใครผมผมอยากพูดสุดถูกไหม ถูกไหม นี่ผมลำบากกว่าคนที่เป็นมะเร็งไม่มีโอกาสได้ตั้งหน้าตั้งตาตั้งรออะไรเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะฝึกอย่างที่สองครับ อย่างที่สองคืออย่างแรกผมอยากให้คุณแค่ว่าอย่าไปยุ่งอะไรอย่าไปรังเกียจของความปวดแต่สิ่งที่สองผมอยากจะฝึกก็คือว่า คุณต้องใช้ชีวิตทุกวันด้วยความไม่ประมาทเพราะเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น อยู่ๆคุณซีเป็นเสียงแหบมาหนึ่งเดือนเป็นมะเร็งสมมุติผมกลับบ้านแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วแล้วจะทำไงอ่ะ นึกนึกภาพออกไหมครับ นึกภาพออกไหมมันทุกคนในเพจคุณโชคดีแล้ว คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆแล้ว สิ่งที่คุณปวดมันเบามากๆมันจิ๊บจอยมันเล็กน้อยมันกระจิตริดมากๆถ้าเทียบกับคนอื่นๆ เคไม่เคถ้าเคพิมพ์เคมาเข้าใจเข้าใจ จะตะโกนดังทำไมเดี๋ยวข้างๆเขามองนี่ข้างๆเขากลับกันหมดแล้วนะนี่ โชคดีสปอตไลท์ของสวนสาธารณะเปิดส่องหน้าผมพอดี นะครับ เพราะฉะนั้นคุณหยุดรังเกียจความปวดคุณ ก็ที่หนึ่งที่ผมอยากจะสื่ออันที่สองคุณต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นไม่รู้แล้วแต่ หลายๆคนที่ชอบใช้ชีวิตด้วยความประมาทฉันมีความสุขบางคนนะบางคนนะไม่ได้ปวดอะไรเลยแต่ใช้ชีวิตกินเหล้าใช่ไหมเที่ยวเล่นถูกไหมใช้แบบ มันไม่ใช่ไงคุณนึกว่ามันไม่ใช่อ่ะนึกภาพปะ ถูกไหมกินเหล้าเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ถูกต้องไงครับ พี่หลินใช่พี่หลินสวัสดีครับพี่หลินเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าครับพี่หลินสวัสดีครับ หมอด้วยนะว่าอยู่ไหนคะอยู่อ่าถ้ากรุงเทพเขาเรียกว่าสวนรถไฟอ่ะบอกให้เลยก็ได้สวนรถไฟนะฮะ นะใครจะมาขอลายเซ็นก็ได้นะพูดเล่นนะ <laughs> อยู่สวนรถไฟครับที่กรุงเทพเป็นสวนที่ผมผมชอบที่สุดละมันมันบรรยากาศเขาค่อนข้างดี นะครับ น่ารักมากครับหมอบอกหยุดรังเกียจความปวดแล้วใช้ชีวิตด้วยความประมาทเช่นกินเหล้าถูกต้องครับอื่นๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยนะ คุณใช้เงินแบบสะบั้นหันแหลกคุณเที่ยวเตร่จะอะไรก็ไม่รู้อะไรมันมีอย่างที่จะบอกว่าสิ่งที่มันมีมันมีคนลำบากกว่าคุณมันมีคนที่แย่กว่าคุณอยู่แค่นั้นแหละ นะครับ โอเคไหมส่วนวันนี้ไม่มีใครไม่มีใครคำถามมีคำถามเรื่องกับความปวดมาเลยนะ <laughs> วันนี้หมอซันมาไม่ได้ดราม่านะนี่พูดจริงมาด้วยความว่า อยากให้ทุกคนเปลี่ยน mindset อะอยากให้คนเปลี่ยนไอเดียครับ คือเอาง่ายๆถ้าผมเนี่ยอยู่คนไข้แล้วผมไปจมทุกข์กับความปวดคนไข้ทุกคนทุกคนคิดว่าผมจะมาไลฟ์ให้ความรู้ทุกคนได้เหรอผมจะมา ได้เหรอ มันไม่ได้อยู่แล้วนึกภาพไหมคือโอเคผมก็จะรู้สึกบ้างแต่ผมก็ต้องรักษารักษาใจผมด้วย เพราะผมต้องมีคนไข้อื่นต้องดูต่อ ผมต้องมีลูกเพจต้องดูต่อ ผมต้องคนไข้ฝังเข็มที่ผมต้องดูต่อ จะให้ผมมาแบบหน้าบู้นะมันก็คงไม่ใช่ เพราะฉะนั้นครับ ใช้ชีวิต นั่นแหละให้ด้วยความไม่ประมาทใช้ชีวิตด้วยความสุข แล้วก็ยิ้มเยอะๆอ่ะหัวเราะมารัวๆหัวเราะมารัวๆนี่คือคำสั่งหัวเราะมารัวๆครับหัวเราะมารัวๆนะครับอย่างที่เมื่อกี้ทุกคนหัวเราะตอนนี้ผมยืนตรงเคารพธงชาติตรงนั้นนะครับ โอเคไหม โอเคไหมฮะวันนี้ก็เนาะนะครับ หัวเราะมารัวๆหัวเราะมารัวๆแล้วก็ควรพิมพ์เคมาคุณวศิพรว่าอยู่ความปวดด้วยความเข้าใจค่ะใช่ครับอันนี้ก็เป็นนักเรียนหน้าห้องที่น่ารักมากๆจริงๆโลกเขาก็ค่อนข้างที่จะอันตรายแบบเขาก็มีความสุข คุณวศิพรก็มีความสุขได้ นะครับ มาคุณ <laughs> สุขแง่แง่นะครับดีมากครับ โอเคไหม ผมให้เวลาอีกห้านาทีใครมีคำถามเรื่องสุขภาพคุณถามมาเลยตรงนี้แล้วผมจะตอบนี้เพื่ออะไรเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วย นะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยไม่งั้นผมตอบตัวตัวแล้วบางทีผมก็ไม่ได้ตอบตอบชงตอบช้าอะไรอย่างนี้เนาะนะครับยี่สิบกว่าคนที่ฟังกันอยู่นี้ นะครับ วันนี้ผมตั้งใจออกมาให้กำลังใจทุกคน ว่าอย่าให้คุณหยุดรังเกียจความปวดของคุณคุณอย่าไปยุ่งอะไรกับมันไม่ต้องอะไรคุณไปทำให้ชีวิตคุณมีความสุขแฮปปี้ย้ายไปทำอย่างอื่น และคุณระลึกถึงว่าคุณเป็นคนที่โชคดีแล้วครับเพราะมันมีคนที่ลำบากกว่าคุณอยู่ มีคนที่เขาทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสมากกว่าคุณอยู่ และข้อที่สองให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท อย่าประมาทกับชีวิตเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง เราไม่รู้เลยว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง เพราะถ้าสมมติมันเกิดอะไรขึ้นกับเราคนที่จะเสียใจตามมาไม่ใช่แค่เราคนเดียว คนที่รักเราคุณพ่อคุณแม่แฟนสามีภรรยากิ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะต้องเสียใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท นี่คือเป็นสิ่งที่อยากจะสื่อสิ่งที่อยากจะบอกในไลฟ์นี้ในวันหยุดสุดสัปดาห์เบาๆวันอาทิตย์นี้วันหยุดรัฐธรรมนูญ นะครับ โอเคไหม นะครับอ่ะมีขึ้นมี มีคำถามแล้ว คนวิ่งผ่านจะคิดว่าซันนี่เป็นใครนี่มาพูดอยู่นี่เออผมก็สงสัยอยู่นะฮะเขาอาจจะคิดว่าเป็นอะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้กันครับคุณหมอนะครับนะฮะอ่าถามถามถ้าพี่ฝังเข็มทั้งตัวพี่จะหายปวดไมเกรนไหมไมเกรนไม่ต้องทั้งตัวพี่หมอนุ้ยไม่ต้องทั้งตัวเอาให้เฉพาะจุดผมก็แนะนำจุดไปตั้งเยอะแยะแล้วไม่ต้องทั้งตัวนั้นทั้งตัวมันเยอะไปเอาแค่บางจุดที่สำคัญไปนะครับ ไปย้อนดูได้นะฮะนะฮะนะครับแน่นอนค่ะชีวิตของเราเราเลือกดีมีความสุขดีมากครับคุณสุภสรครับคุณสุปานีอยู่กับปัจจุบันค่ะตบมือกดหัวใจมารัวให้กับคำตอบน้องมันขี้เกียจฝังเข็มให้พี่แล้ว <laughs> ใช่ วิ่งทำให้ปวดหลังได้ไหมครับคุณ รัชนิตถามถามว่าวิ่งทำให้ปวดหลังได้ไหมครับ ส่วนใหญ่วิ่งถ้าสมมติคุณน้ำหนักเยอะถ้าคุณวิ่งแรงโอกาสที่คุณจะปวดหลังได้ครับ ได้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่วิ่งมักจะปวดข้อเข่าซะมากกว่า มักจะปวดข้อเข่าซะมากเพราะเราเวลาวิ่งเราไม่ค่อยไม่ค่อยเราจะเหมือนเอนตัวหรือพวกที่เป็นปวดนั่งใส่ใส่รองเท้าวิ่งที่ไม่เหมาะสมเช่นคุณใส่ส้นสูงวิ่งเงี้ย อันเนี้ยส้นสูงทำให้คุณปวดหลังได้อันนี้ตอบคุณรัชนิดนะครับงั้นถามว่าวิ่งทำให้ปวดหลังได้ไหมครับโดยตรงๆแล้วอาจจะสภาพถ้าเราวิ่งได้ถูกวิธีไม่ไม่เกิดครับปัญหานี้จะไม่เกิด ส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นปวดขาปวดกล้ามเนื้อมากกว่าจะไม่ค่อยได้เรื่องของปวดหลังนะครับนะครับ อ่า คุณ อ่าหอไหมอันนี้ก็มาบ่อยแล้วจะไม่มีชื่อเล่นไหมครับคุณอาอาอาลีครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมขอบคุณนะดีครับดีครับสวัสดีคุณแอนครับอ่าคุณส้มถามว่าคุณหมอปวดหัวตรงขมับเบ้าตาและตรงหลังคอมากๆตาจะฝ้าๆมองไม่ชัดปวดสองวันแล้วค่ะปวดหัวตรงขมับเบ้าตาอ่าในที่นี้มีใครนักเรียนเป็นศิษย์เก่าบ้างไหมครับ เป็นนักเรียนเก่าไหมครับที่ผมสอนเรื่องไมเกรนปวดหัวมีกี่ชนิดมีสามชนิดอ่าเดี๋ยวมาพูดเรื่องปวดหัวอีก เอาว่าอย่างนี้ ปวดคุณส้มโอต้องเช็คตัวเองว่าปวดหัวแบบไหนถ้าปวดขมับเบ้าตาปวดตุ๊บตุ๊บ ปวดตุ๊บตุ๊บปวดเป็นข้างเดียวเป็นสัมพันธ์กับอะไรกระตุ้นไม่รู้แหละนะครับปวดตุ๊บๆข้างเดียวแล้วก็ถ้าสมมติสัมพันธ์กับอ่าอะไรมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเหมือนมีอาการอะไรนำมาตาผ้ามัวอะไรอย่างนี้ด้วย อาจจะเป็นไมเกรนได้อาจจะเป็นเพราะงั้นการรักษาคือก็ หายปวดแล้วต้องใช้ยาใช่ไหมคุณก็นวดกดจุดที่หมอสอนไปอ่ะบอกไปเลยบอกคุณส้มโอไปแล้วครับ จุดตรงนี้ที่คุณเป็นอ่ะเอาไปนวดเลยตรงนี้ครับระหว่างคิ้วกับปลายตาเนอะแล้วก็ลากไปตรงนี้นะครับตรงนี้ เอาทุกคนยี่สิบกว่าคนนั้นลองนวดตามดูก็ได้ครับตรงนี้นะครับนี่เนาะนี่นะครับ นวดนี่ตัวนี้คือแก้ปวดหัวไมเกรนได้แล้วก็ปวดเรื่องของปวดความเครียดก็ได้ถ้าสมมติคุณปวดตรงนี้นะครับหรือจะเป็นจากเป็นจากความเครียดและอาจจากการใช้สายตาก็ได้คุณก็ต้องพักสายตาถ้ามันปวดตื้อๆเพราะผมไม่รู้คุณส้มโอปวดแบบไหนเนาะนี่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่านวดจุดนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเคเนาะนะครับอ่ะ คุณสมศรีบอกสวัสดีค่ะหมอซันสัญญาณไม่ค่อยดีทุกคนได้ยินไหมครับถ้าได้ยินกดหัวใจมาฮะถ้าได้ยินกดหัวใจมาถ้าหัวใจหัวใจยังอยู่แสดงว่าทุกคนน่าจะได้ยินผมชัดนะครับว่าผมว่าตอนนี้ คือข้างหลังผมมืดหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ที่อยู่ได้เพราะมีสปอตไลท์ข้างหน้านะฮะนะครับจุดท่าอย่างโอ้โหน่ารักมาก คนนี้เด็กหน้าห้อง จนจำจุดได้อ่ะหัวใจมาทุกคนยังยังอยู่กันเนาะนั่นแหละครับโอเคไลฟ์นี้มาฝากกันแค่นี้เบาๆนะครับ หยุดรังเกียจความปวดของคุณ หยุดรังเกียจความปวดของคุณ อยู่กับมันซะมีคนที่คุณเป็นคนที่โชคดีแล้วดีงามมากแล้วนะครับถ้าเทียบคนอื่นคุณดีสุดๆแล้วนะครับอันที่สองคือให้คุณใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท นะครับแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะครับแล้วก็คลิปที่ผมแบบมีภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับเป็นเป็นแบล็คนะครับที่ผมวันนี้อัดคลิปไว้ค่อนข้างให้ทุกคนแบบจะได้แบบไม่เบื่อไงเห็นว่าหมอซันทำคลิปแล้วแบบอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้แล้วก็หาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้ทุกคนนะครับเพราะผมก็ทำเองไม่ค่อยเก่งก็พยายามทำให้ดีที่สุดอย่าให้ข้อมูลที่ผมส่งต่อเนี่ยมันส่งไปให้ทุกคนหลายๆคนเพื่อ อย่างที่ผมบอก passion ที่เปิดเพจอันนี้คือให้ คนไทย คือทุกคนที่มาอยู่ในเพจเนี้ยคือทุกคนถ้าเจอหน้าหมออาจารย์หมอซันแล้วต้องหายปวดต้องหายปวดยังไงก็แล้วแต่คือเจอหน้าผมคุณต้องหายปวดจบเนาะนะครับโอเคสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟัง สวัสดีครับ อะไรเลยอันนะทุกคนหายปวดได้ไม่ต้องใช้ยากดหัวใจมารัวๆกดหัวใจมารัวๆเป็นกำลังใจแล้วก็เจอกันในไลฟ์ต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปใครมีคำถามก็ยัง inbox เข้ามาถามได้อีกเช่นเคยนะครับนะครับก็อย่างเช่นเคยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวมีคอมเมนต์ยาวๆขออ่านนิดนึงนะฮะ ขับรถกลับบ้านปลอดภัยขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะจบจบแล้วครับอยู่เรื่องเกี่ยวกับปวดวันนี้หกล้มในห้องน้ำหัวเข่าประคบด้วยเจลเย็นแล้วทาลีพิลิจะเพียงพอไหมคะเพราะมันไม่มีเขียวช้ำทันทีแต่มันมีเจ็บยอกๆในหัวเข่ารบกวนด้วยค่ะขอบคุณมากๆอ่าประคบด้วยปะนี่ คบเย็นคบร้อนคบใครดีกว่ากันครับคุณศิระครับถ้ายังจำได้หรือใครนี่นี่เคยฟังคบเย็นคบร้อนให้คนคบเย็นก่อน เลเพลิวเจลต้องไปเช็คก่อนว่าเลเพลิวเจลมันเป็นส่วนยาประกอบไปด้วยของยาอะไรก็ใช้ได้ครับก็ทาได้แต่ตอนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกคุณศิระไปประคบเย็นก่อนไม่งั้นมันจะบวมมากๆโอเคไหมมันจะบวมมากๆคุณเฟซบอกว่าปวดในแบบมึนหัวนี่ต่อยังยังไม่จบนะมีคนถามต่อปวดแบบมึนหัวคือเป็นอาการปวดแบบน่าจะเป็นจากความเครียดหรือเกิดจากการใช้งานหนักนวดกดจุดนี้ก็ช่วยได้นะครับดีมากครับคุณศิระครับไปประคบเย็นนะครับแล้วหลุดจากยี่สิบ หลุดจากยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณก็ไปพบอุ่นหรือไปประคบอะไรแล้วก็กินยาแก้ปวดช่วยด้วยก็ได้เบสิกง่ายๆถ้ากลัวไม่ไม่ปัญหาพาราง่ายสุดเนาะ นะครับนะครับโอเคเนาะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็เรามาพบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปสำหรับวันนี้หายปวดได้ไม่ต้องใช้ยาใบหมอซันแล้วเจอกันใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย